สวัสดีผู้เข้ารับการฝึกทุกนาย วันนี้ผู้ฝึกจะมาทำการฝึกทบทวน ในท่าที่เราได้ปฏิบัติทุกวันนะครับ คือท่าซ้ายหัน ความมุ่งหมาย เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึก และปฏิบัติเป็นแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ใช้ในการเปลี่ยนทิศทางจากด้านหน้าไปทางด้านซ้ายคำบอกคำสั่งเป็นคำบอกคำสั่งแบบแบ่งใช้คำบอกซ้ายหันต่อไปจะให้แสดงตัวอย่างที่ถูกต้องจากผู้ช่วยครูหน้าแถวประจำที่ประจำที่ผู้ช่วยครูเอาต่อไปจะเป็นการแสดงตัวอย่างนะครับ จากผู้ช่วยครู ให้ผู้ช่วยครูปฏิบัติท่าซ้ายหันแบบเปิดจังหวะพร้อมนับ ผู้ช่วยครูไปหันหนึ่งสองต่อไปเป็นการแสดงตัวอย่างประกอบคำอธิบายนะครับ จะสั่งซ้ายหันให้ผู้ช่วยครูปฏิบัติในท่าซ้ายหันแบบปิดจังหวะนะครับ ผู้ช่วยครูซ้ายหันจังหวะเอ้ยเมื่อสั่งซ้ายหันจังหวะหนึ่งนะครับ ผู้ปฏิบัติทำการเปิดปลายเท้าซ้ายเล็กน้อยจิกปลายเท้าขวานะครับเหวี่ยงตัวไปทางซ้าย โดยใช้แรงเหวี่ยงจากสะโพกนะครับ เปิดส้นเท้าขวา บิดออกนอกลำตัว ลำตัวอยู่ในท่าในลักษณะท่าตรงนะครับ เมื่อปฏิบัติจบให้นับหนึ่งผู้ช่วยครูซ้ายหันจังหวะเอาเมื่อสั่งซ้ายหันจังหวะสองผู้ปฏิบัตินะครับ ให้ทำการชิดเท้า โดยนำเท้าขวามาชิดกับส้นเท้าซ้าย ในลักษณะของการเหวี่ยงอัดให้แข็งแรง ลักษณะลำตัวอยู่ในลักษณะท่าตรง เมื่อปฏิบัติจบนับสองหลังจากนั้นยกอกผู้ช่วยครูครับเข้าแถวครับเข้าแถวข้อเน้นย้ำในการปฏิบัติในท่าหันนะครับ ในจังหวะที่สองให้ทำการอัดส้นเท้าแข็งแรงนะครับ ก่อนที่จะทำการแยกฝึก จะให้พวกเราลองปฏิบัติดูก่อน ทั้งหมดเอา ผู้เข้ารับการฝึก ซ้ายหันจังหวะ ซ้ายหันจังหวะ ต่อไปจะสั่งซ้ายหันแบบเปิดจังหวะ ผู้เข้ารับการฝึก ซ้ายหัน ก่อนที่ทำการแยกฝึกนะครับ ผู้ฝึกจะให้พวกเราพัก10 นาที ผู้เข้ารับการฝึก พักแถว